สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ Honda e แล้วก็อันนี้เป็น Tesla Model สาม แล้วก็ Honda e นะ มันมีปลั๊กเอ่อปลั๊กธรรมดานะปลั๊กสายบ้านหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ ที่มันเป็น พันห้าร้อย วัตต์แล้วนะในนี้อ่ะนี่มันก็ดีนะเอ่อรถไฟฟ้ามีแบตเตอรี่ใหญ่ แล้วที่จริงเราสามารถที่จะ ดึงใช้ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ใหญ่ทำแบบ ใช้ไมโครเวฟหรืออะไรก็ได้นะ แล้วก็เอ่อก็ดีนะว่า Honda เขานึกออกว่าโอเคเขาก็เอาอินเวอร์เตอร์เนี่ยมาใส่ในนี้อ่ะแล้ววันนี้นะ เราจะทดลองชาร์จ Model สาม จาก Honda นะ ใช่ สมมุติว่า Tesla หรือว่าคันอื่นแบตเตอรี่หมด แล้วเราก็มีคันนี้ แล้วเราก็จะช่วยชาร์จเนี่ย จะลองดูว่าเป็นยังไง แล้วผมก็จะลองเช็คดูว่าเรามีแบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์ที่นี่ แล้วก็มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่นี่ แล้วมันจะได้เยอะแค่ไหน มันจะเร็วแค่ไหน แล้วก็ผมชอบอย่างนึงนะกับ Honda e เนี่ยว่าเขาดีไซน์สำหรับให้มันเป็นรถไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเราเข้ามาในรถนะ มันจะสตาร์ทรถอัตโนมัติ เราไม่ต้องสตาร์ทเองเนี่ย แล้วแล้วก็มันไม่มีปุ่มหลายคันนะเขาจะใช้เขาจะใช้ปุ่มใช้ดีไซน์มาจากรถน้ำมัน มันจะเขียนว่า start engine engine นี่มันเป็น สำหรับรถน้ำมัน รถไฟฟ้ามันจะมีมอเตอร์ เนี่ยเขาก็ แค่ทำแบบ power แต่ว่าจริงเราไม่ต้องกดก็ได้ เพราะตอนเราเข้ามา มันก็จะ start เองแล้วเราก็เริ่มขับก็ได้ แล้วก็ตอนเราขับเสร็จแล้ว ถ้าเราออกจากรถมันก็จะดับเอง เหมือน Tesla ใช่ เหมือน Taycan นะแต่ว่าถ้าเป็น เอ็ม จี หรือว่า e-Golf หรือว่า e-tron นี่ มันจะต้องกด start ทุกครั้ง แล้วก็ทุกครั้งตอนจะออกแม่งก็ต้องกด stop ทุกครั้งเลย อืมน่ารำคาญ แต่ว่าเนี่ย โอเค อันนี้อ่ะ เป็นปลั๊กที่เราจะทดลองอ่ะ คันอื่นนะ มันจะมีนะบางคันอ่ะ ถ้าเป็น Kia e-Niro มันจะเป็นแค่ หนึ่งร้อย วัตต์ หรือว่าไม่ไม่เยอะหรอกแต่ว่านี่อ่ะ Honda เขาเอาอินเวอร์เตอร์ใหญ่มาใส่ให้มันเป็น พันห้าร้อย วัตต์เลย ผมได้ทดลองไมโครเวฟน่า work ดีมากเลย โอเค แต่ว่า ก่อนอื่นนะเราต้องกดอันนี้เราต้องกดให้มัน start ใช้ เอ ซี แล้วก็อันนี้คงจะเป็นคงจะเป็น breaker นะ ผมกะว่าถ้าเรา ใช้เยอะไปมันก็คงจะเด้งอย่างนี้แล้วก็ดับเองนะ แต่ว่าที่มันสำคัญนะ เราต้อง ให้มันให้รถมัน ไม่หยุด เพราะเนี่ยถ้าเราจะออกนะ มันก็จะดับเอง เราก็ต้องบอกว่าโอเค เราจะ cancel ไม่ให้มันดับเอง เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราออกจากรถแล้วนะ มันสำคัญ มันไม่ดับ ใช่ จอมันยังเปิดอย่างเงี้ยสำคัญเราต้องทำอย่างนี้ แล้วตอนนี้เราก็จะเตรียม เทสลาเลย แล้วก็ใน Tesla นะ โอเค เราก็ปิดปิดแอร์ไม่ให้มันใช้อะไรเหมือนก็ใน Honda เราก็ได้ปิดแอร์นะ แล้วก็เราก็จะเช็คข้อมูลใน Scan My Tesla นะ เอ่อตอนนี้นะมันบอกว่า รถมันมี ยี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ nominal remaining เนี่ย สิบเจ็ดจุดหก กิโลวัตต์ hour โอเค แล้วก็จริงๆเราก็ reset อันนี้ก็ได้ reset trip เราจะได้นับดูว่าเรามันใช้เท่าไหร่ เราได้เท่าไหร่แล้วนะ แล้วก็เราก็จะเช็คอันนี้นะว่าเออต้องกลับกลับไปนี่ สิบเจ็ดจุดหก นะ มันก็จะเพิ่มขึ้นนะ ค่อยๆเพิ่มขึ้น แล้วก็เราก็มี ยี่สิบจุดหก โอเค เดี๋ยวเราจะลองชาร์จนะ แล้วก็ตอนผมจะชาร์จนะ ผมก็เลือกใช้ Mitron Cable นั่นนะมันมีอันนี้นะ Schuko เขาเรียก Schuko ที่ยุโรปนะ แล้วก็ ผมชอบอันนี้เพราะว่ามันเลือกเราเลือกได้ว่าเราจะชาร์จกี่แอมป์มันมี step นะหกหรือว่า แปด หรือว่า สิบ สิบสาม กับ สิบหก แอมป์ แต่ว่าจริงๆตอนเราจะใช้ Tesla มันไม่ได้สำคัญต้องใช้อย่างนี้ก็ได้ ว่า Tesla เราเลือกได้ว่าเราจะชาร์จกี่แอมป์มันเป็นเราใช้ step หนึ่งแอมป์ได้เลยแต่ว่าถ้าเป็น เอ็ม จี หรือว่าเป็น e-tron หรือว่าอย่างอื่นนะมันเลือกไม่ได้ นอกจากบางคันสมมติว่า ไอ สาม นี่เราก็เลือกได้ว่าจะชาร์จเร็วแค่ไหน แต่ว่ามันมีแค่ high medium low ประมาณนั้นอ่ะ อันนี้มันมันดีมาก แต่ว่าเราก็ใช้เนี่ยหกแอมป์นี่มันจะเป็นประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลวัตต์นะ และนี่เป็น หนึ่งจุดห้า ก็แปลว่าเราคงไม่ดูดไฟแรงไป ถ้าเราลอง เจ็ดแอมป์มันอาจจะเยอะไป แล้วก็ <laughs> เบรกเกอร์ก็อาจจะเด้งนะ แต่ว่า หกแอมป์ก็พอแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเสียบมานะ โอเค แล้วเราก็เอาสายนี่ต้องเช็คว่ามันเปิดใช่ไหมโอเคเปิด แล้วก็เสียบเข้าไปเลย โอเค แล้วก็ ไม่รู้ว่าเราจะเปิดหน้าต่างหรือว่า ไม่ต้องมั้งแล้วก็แค่เอาสายไว้อย่างนี้ แล้วก็ ค่อยๆปิดประตู ไม่ต้องปิดสนิทหรอก ประมาณนี้มั้งอ่ะโอเค โอเค เอ๊เนี่ยมัน work นะ <laughs> เนี่ยเรากำลังชาร์จเนี่ยเอ่อได้ สองร้อยยี่สิบห้า โวลต์ โอเคโวลต์โวลต์มันก็ไม่ค่อยต่ำนะเนี่ย สองร้อยยี่สิบห้า มันก็โอเคนะ มันไม่ได้เป็น สองร้อยสี่สิบ หรือว่า สองร้อยสามสิบห้า แต่มันก็ใช้ได้ แล้วก็ อันนี้มันก็ report ว่าเป็น หนึ่ง กิโลวัตต์ เพราะมันมันไม่มี fraction แต่ว่าถ้าเราเช็คใน Scan My Test นะ ตอนเราเริ่มนะเรามี ยี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ อ่าเนี่ยมันบอกว่าเราได้ชาร์จ ศูนย์ จุดศูนย์สี่ กิโลวัตต์ hour เอ่อ แล้วก็ตอนเราเช็คใน all tab นะ เอ่อตอนนี้เรามีกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อ้าวก็มันยังมันยังอยู่ที่เฮ้ยมันขึ้นนิดหน่อยเหรอสิบเจ็ดเมื่อกี้เป็น สิบเจ็ดจุดหก ไม่ใช่เหรออ้าว สิบเจ็ดจุดเจ็ด แล้วโอ้โหแล้วก็เอ่ออ่าตอนเมื่อกี้มันเป็น ยี่สิบจุดหกเนี่ยเอาค่อยๆขึ้นมาช้ามากเลย <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเช็คนี้ว่าเราได้เท่าไหร่เนี่ย เออฮะ ฮะแต่ว่า เอ้ย เราดูด หนึ่งจุดสี่ กิโลวัตต์นะจากอ่า Honda แต่ว่าเรารับแค่ หนึ่ง กิโลวัตต์ เพราะว่าที่เหลือใช่ที่จริงที่เหลือมันใช้ กับเนี่ยมันมีปั๊มนะของ battery flow กับ powertrain flow มันมันมีจออะไรกินไฟฟ้านิดหน่อยอ่ะก็แปลว่า เอ่อหนึ่งจุดสี่ กิโลวัตต์เอ่อมันจะมี charging loss ในใน charger นิดหน่อย แล้วก็ รถก็อาจจะใช้อีก สองร้อยถึงสามร้อย วัตต์แล้วก็แปลว่าเราได้แค่ หนึ่ง กิโลวัตต์เพราะว่า efficiency ที่เราชาร์จอย่างนี้มันมันแย่มากนะใช่ <laughs> แต่ว่าผมได้เช็คนะที่ Honda ตอนเราเริ่มอ่ะเรามี เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์โอเคเดี๋ยวเราลอง เปิดไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งนะแล้วก็จะดูว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้เราก็ล็อกรถนะนะ เพราะว่าเอ่อมันจะได้ปิดจอ เนี่ยแล้วก็ถ้าเราเช็ค scan my Tesla นะ เอ่อมันก็ยังได้ประมาณหนึ่งกิโลวัตต์หรือว่าอาจจะเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยมั้ง ใช่ไม่แน่ใจนะเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งกว่ามั้ง ก็ เอ่อจอมันอาจจะใช้ประมาณ ร้อย วัตต์หรือว่าไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ ก็นี่อย่างเงี้ยดีแล้ว เราพยายามจะประหยัดไฟฟ้ามากสุดในเทสลาแล้วเราก็รอสักพักหนึ่ง แล้วก็เอาสายไว้อย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> ยัดใส่ที่กระจกนั่นเลย <laughs> แล้วก็เออแต่ว่ามันข้อเสียอย่างหนึ่งนะเอ่อ Honda เนี่ยมันต้องเปิดเครื่องไว้ เอ่อเรา ปิดจอไม่ได้ หรือว่าผมไม่รู้ว่าปิดได้ไหมอันมีอันนี้มันปิด ปิดเสียงแค่นั้นนะใช่ ผมไม่รู้คงปิดจอไม่ได้นะมันต้องเปิดอย่างนี้อยู่แล้วนะแล้วก็แต่มันก็บางอย่างมันก็มันก็ร้อนนะถ้าผมจับเนี่ยนะมันมันรู้สึกประมาณประมาณ สามสิบห้า องศาหรือว่าประมาณนั้นนะนะ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศานะ มันก็ที่มันก็เปลืองไฟฟ้าหน่อยนะแล้วตอนนี้เราก็มี เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์นะนะที่ Honda เราเริ่มที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ผมก็เอามือถือมาเข้ามาในรถนี่จะได้เห็นว่าเอ่อ เอ็ม ซี Hammer ตัวนี้เป็นยังไงเฮ้ย <laughs> โอเค แล้วก็เราก็เปิด Aquarium ไว้เนี่ย แล้วก็จะรออีกพักหนึ่งนะจะดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้เราได้ชาร์จนี่สองชั่วโมงแล้วนะ แล้วก็ตอนนั้นเริ่มนะ แบตเตอรี่ของ Honda มันมี เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้มันเหลือ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์แปลว่าเราใช้ สิบเปอร์เซ็นต์นะนะ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ในคันนี้นะมันเป็นประมาณ สองจุดเก้า กิโลวัตต์ hour โอเค แล้วก็เอ่อ เอ็ม ซี Hammer นะ Model สามนั่นนะมันเริ่มที่ ยี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้มันมี ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ก็แปลว่ามันขึ้น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์และ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็น สองจุดสอง กิโลวัตต์ hour นะ ผมก็เช็คอีกทีหนึ่งกับ nominal เอ่อ nominal remaining ว่าเหมือนกันอันนั้นมันก็ขึ้น สองจุดสอง กิโลวัตต์ hour ก็แค่ double check ว่ามันมันเท่ากันใช่ไหมมันถูกต้องใช่ไหม ก็แปลว่า คันนี้ต้องใช้ สองจุดเก้า กิโลวัตต์ hour แล้วก็คันโน้นรับ สองจุดสอง แค่นั้นน่ะ แปลว่า efficiency นี่คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะแค่นั้นนะ <laughs> มันต่ำหน่อยนะ มันอาจจะเป็นใช่ใช้กับจออันนั้นน่ะ แล้วก็หรือว่าถ้านับอีกอย่างหนึ่งอะ loss นั่นน่ะคือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่หายไป หายไปไหนก็ไม่รู้ผมยังปิดไฟแล้วนะ แล้วก็แต่ว่ายังไงจอนี้เนี่ยมันก็ใช้ไฟฟ้านิดหน่อย แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันมีมันมีพัดลมข้างหลังนี่มันมันร้อนหน่อยนะ มันมีพัดลมดูดอะไรก็ไม่รู้เออมันอาจจะเป็นอินเวอร์เตอร์ที่ร้อน มันอาจจะอยู่ข้างหลังเบาะนั่นนะ เออแล้วก็เหมือนกันฝั่งโน้นที่ในในรถมันก็มันก็มี loss นิดหน่อยเพราะว่ามันใช้ปั๊มอะไรมันมันมีคอมพิวเตอร์อะไรที่ต้องทำงานอะไรนั่นนะแล้วก็ charger ที่ที่ Tesla มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ efficiency มันอาจจะเป็นประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อันนี้มันใช่มันก็เป็นที่จริงมันเป็นแค่ผมแค่อยากจะเล่นดูว่ามันมันทำได้ไหม แต่ว่าส่วนใหญ่อะมันไม่มีใครจะทำอย่างนี้หรอกนะที่เมืองไทยหรือว่าที่นี่ไม่มีใครจะเสียเวลาชาร์จเพราะมันใช้เวลานานมากใช่แค่สองชั่วโมงได้ไฟฟ้านิดเดียวนะเอ่อถึงแม้ว่าใครจะถ้าแบตหมดอ่ะโอเคถ้าแบตหมดนี่โอเคก็อาจจะทำอย่างนี้ได้ แต่ว่านอกจากนั้นนี่มันก็แค่ test ดูว่ามันเป็นยังไงมันทำได้ไหมก็ทำได้ใช่ โอเคนั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็หอกระปะกันใหม่ สวัสดีครับ